ทำโดยการประกอบ มีคุณ
ปุญญสะอุจจโยสุขโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้มุ่งหน้ามาสู่วัดบ้านด่านนะครับ วัดบ้านด่านอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางวัดได้ประกอบ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ ซึ่งจะมีเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปทีเดียวนะครับ ได้มาทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ แล้วก็มีญาติโยมพุทธบริษัทที่ให้ความสนใจมาร่วมการประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่มาร่วมบุญ ในการทอดกฐิน ซึ่งทางวัดก็จะทอดประจำในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ก็คือวันลอยกระทงทุกๆ ปีนะครับ ก็จะมีกิจกรรมทางด้านการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านพื้นเมือง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เคยทำกันมานะครับคุณผู้ชมครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกก็มีพ่อท่านบุญให้ นะครับพ่อท่านบุญให้และก็พ่อท่านคล้าวและก็ท่านมาศนะครับพ่อท่านมาศหรือท่านพระครูเมธีนวคุณเจ้าวาดวัดท่าเสริมเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรตินะครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้ก็คิดว่าทุกท่านนะครับคงจะ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ซึ่งวัดบ้านด่านแห่งนี้ มีเกจิอาจารย์ชื่อดังอดีตเจ้าวาดก็คือพ่อท่านสวนอังคะรัตโนนั่นเองนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสของลูกศิษย์ลูกหาพุทธศาสนิกชนนะครับคุณผู้ชมครับมากมายทีเดียวนะครับ เดิมทีนะครับวัดบ้านด่านแห่งนี้ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง สมัยโน้นนะครับ สมัยพระศรีธรรมาโศกราชนะครับ เป็นวัดของเจ้าเสนาของพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชก็ได้ส่งให้ขุนนาง ได้สั่งให้ขุนนางมาตั้งด่านเก็บภาษีทางเรือนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะมีเรือสินค้ามาจอดเทียบท่าชุมนุมณสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ก็ได้ ขุนนางที่ได้รับสั่งมาจากพระศรีธรรมาโศกราชได้มาตั้งด่านเก็บภาษีทางเรือนะครับ เดิมทีก็ชื่อว่าบางด่านนะครับ บางด่านนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นวัดบ้านด่านนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งประวัติย่อๆพอสังเขป เดี๋ยวกิจกรรมใน พิธีจะเป็นยังไง เราจะไปชมพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับขณะนี้พระคุณเจ้าเกจิอาจารย์ชื่อดังและก็เจ้าวาด 9 วัดทั้งหมดนะครับ
เชิญพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ
ก็เข้าสู่ประจำ
ลงมาอยู่ในวัตถุมงคล
อาสนะในอุโบสถวัดบ้านด่านแห่งนี้นะครับ
อยู่ในวัตถุมงคลก็ต้องมาอยู่ในตัวเรานั้นนะเราดึงใต้มงคลไว้แล้วนะ
อีกสักครู่เราคงจะได้ร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่
พอถึงพิธีเชิญดึงใต้มงคลมาอยู่ในมือเลย
เป็นพิธีที่เข้มขลัง
นะ
เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ถือไว้ในมือ แต่ก็ได้ตามที่ยังไม่ได้
เป็นความเชื่อทางจิตวิญญาณนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
เป็นพิธีเอาไปได้เลยผู้โครถ
พระคุณเจ้ากำลังทยอยนะครับ
คนละ 100,000 นะ
ที่จะประจำอาสนะ
เตรียมไว้
ในอุโบสถแห่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลอันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มีพระอาจารย์สมเกียรติเจ้าวาดวัดบ้านด่านนะครับได้ แจกวัตถุมงคลให้กับญาติโยมพุทธบริษัทที่มาร่วมการประกอบพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอให้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วครับ รวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับที่มาร่วมการประกอบพิธีในวันนี้นะครับขอให้ท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ
พุทธาภิเษกวัตถุมงคล รูปตั้งหน้ารถกับเรียนพุทธโพตันส่วน
ครับแล้ววันนี้มีเกจิอาจารย์
เพื่อ
มากี่รูปครับที่ประกอบพิธีในวันนี้
มี สันคลาวัดแดงวัดตานบุญนายวัดพระอ้อมแล้วก็
มีป ครับ ครับ
สันมาดวัดดาเสริม
ครับ
แล้วก็มีปลาอีก9รูปเจริญพระพุทธมนต์
ครับ ครับวัตถุประสงค์ครั้งนี้เพื่อ
สมทบทุนเพื่อจะสร้างศาลาโตภพ
ครับศาลานี้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสร้างไป
ก็ประมาณ 60-70 เลย
60-70 แล้วก็ทอดกฐินวันสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียว และก็ช่วยกด แชร์ ตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมวิเชียร บ้านทุ่งนะครับพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีๆ ที่เป็นมงคลที่เป็นสาระนะครับเพื่อให้ชาวโลก นะครับได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับ